ไล่เป็ดไล่ไก่ ไม่จับไก่นะครับ ป้อมเลย ป้อม มานี่ดิป้อม มาผู้ช่วยของเราครับ หวัดดี หวัดดี ผู้ทำไง ทำไง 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 ผู้ช่วยมาทำไม วันนี้ผู้ช่วยมาทำอะไรเนี่ย มาไล่เป็ดไล่ไก่ช่วยเหรอ เจ้าป้อมครับ มาไล่เป็ดไล่ไก่เข้าเล้านะครับ ถ้าดื้อก็จะตีนะ เราเป็ดเราไก่ของเราครับ อยู่ด้วยกัน เป็ดไม่ได้กำลังฟักอยู่ ได้กี่ฟองนะ กี่ฟองนะไข่ 9 11 เนาะ 11 ฟอง 11 ฟอง ฟักอยู่ ก๊อกก๊อก เป็ดตัวเล็ก ไข่ไข่ได้ไม่ไข่ครับ หมดสภาพอายุการใช้งานแล้วครับ ไก่ตัวนี้เริ่มแก่แล้ว ไก่แก่แล้วครับ เหมาะครับ เอานี่มันไข่เนี่ย ปับปับปับ ว่าไม่ไข่ก็ไม่ได้ ไข่ไว้ หวงไข่ เป็ดหวงไข่ หลอกเฉยๆ ตัวเองพักหรือยังเนี่ย ต้องไปจิกกันเลยก็ตีเลย แล้วมันไข่เนี่ย ไม่ลองพื้นมันจะอุ่นไหมเนี่ยตัวเองเนี่ย ลองพื้นเลยอ่ะ แล้วมันจะฟักออกลูกออกหลานเมื่อไหร่ มันจะไม่เน่าหรือเปล่ามั้งเนี่ยฮะ ฟักไม่เป็นนี่หว่า พื้นเป็นไม้อ่ะ เอายืนพื้นไม้อ่ะ มาทำเอาเองไป ไปละ ในน้ำให้ไก่อ่ะ
นี่ไงกำลังจะเติมไง แล้วพ่อก็เรียกหนูมาถ่ายคลิปอะ
พอแล้วไป ไปคิดอ่ะ